สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาพาเบิ่งคุณยายสาวไหมนะคะ หลังจากที่เลี้ยงม่อนแล้วนะคะ ตั้งแต่มันเป็นไข่นะคะ เบาะมาเป็นโตแล้วก็เลี้ยงจนใหญ่ใช้ใบหมอนในการเลี้ยงมันนะคะ จนเป็นโตม่อนใหญ่แล้วก็เป็นดักแด้เข้าฝักแล้วเราก็จะเอามาสาวนะคะ ภาษาอีสานเอิ้นว่าสาวหลอกจ้ะพี่น้อง ภาษาไทยก็จะสาวไหมนั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นเส้นไหมออกมาจั่งซี้นะคะพี่น้อง บัดนี้พอได้เส้นไหมออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปเข้าสู่กระบวนการทอนะคะ อยากได้สีใดมักสีใดเราก็เอาไปย้อมสีอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ทอเป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมผืนงามนะคะ ราคาแพงมากๆค่ะซุมื้อนี้นะคะ มีตั้งแต่หลักพันกว่าขึ้นไปนะคะ ราคาเป็นหมื่นนะคะ นี่เลยวิถีชีวิตอีสานบ้านเรานะคะ การปลูกหม่อนนะคะ ปลูกม่อนเลี้ยงไหมค่ะพี่น้อง เลี้ยงแล้วเราก็มาสาวหลอกนะคะ เป็นเส้นไหม กว่าสิได้ไหมผืนหนึ่งมานี่บ่แม่นเรื่องง่ายง่ายเดะค่ะพี่น้อง ทุกข์ยากหลายเดะ เก็บหมอนเก็บหยังมา มาเลี้ยงม่อนนะคะ